สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ครับขอนำท่านผู้ชมครับมาชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลปุ๋ยรุ่งอรุณลีกครับประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ครับ เรามาดูกันที่สนามกีฬาโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ครับดูเกมนครสวรรค์สี่แควซิตี้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม เอฟ ซี ครับวันนี้ครับในส่วนของผู้บรรยายคุณผู้ชมอยู่กับผมพุทธิพงศ์ศรีหราชรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับทางจอถ่ายทอดสดครับส่วนอุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม เอฟ ซี ครับอยู่ในชุดสีม่วงบุกจากซ้ายไปขวาเกมเริ่มแล้วนะครับ ดูครับว่า หมายเลข ยี่สิบสาม กิติศักดิ์วันทวี หมายเลข ยี่สิบแปด โตชิโอยอดทอง หมายเลข สี่สิบสอง วริศอ่าครับได้ควบขึ้นมาแล้วครับ จีกับทางเกกมลแล้ว ดูว่าโยกเข้าในหักเข้ามาแล้วตวัดตามน้ำเรียบร้อยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับได้ประตูขึ้นนำนะครับนาทีที่เจ็ดครับ อุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม เอฟ ซี ครับได้ประตูขึ้นนำไปก่อนแล้วครับ โอ้นี่ครับจังหวะที่เรียกว่าหลุดมาเบิร์นบอลของทางแล้วหลุดมาแบบนี้ได้ซ้ายแล้วครับก็โอ้โหไม่ตรงกรอบครับโอ้ทำชี้กับเพื่อนนะครับวินิซิอุสเบิ้ลมาบอลลึกไม่ผ่านกิติศักดิ์แล้วเป็นบอลของทางสี่แควครับกระชากมาครับได้ซ้ายครับก็ทักทายใส่ทางด้านอุตรดิตถ์เอาละครับแทงมาทางขวามาที่มาหมัด มาหมัดเจอกับธนพลดีคอสตามาหมัดเปิดเบิ้ลไปทางเสาสองโอ้โหแม่ชนเสาและมาที่มาหมัด มาหมัด เลือกเปิดมาทางเสาสองแล้วตัวนี้ไหลมาแล้วยิงตามน้ำโอ้โหแล้วเซฟไม่ได้ครับโอ้โห มาหมัด หลุดมาครับมาหมัด มาหมัดไหลมาแล้วมาที่โตชิโอยอดทองเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับของทางอุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม เอฟ ซี เลยครับ มีโอกาสลุ้นแฮตทริกแล้วครับโตชิโอยอดทองครับ
นี่ครับเป็นจังหวะจ่ายให้โตชิโอะยิง แสกหน้าภูมินเข้าไปเลยครับนำไปแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ครับ
ได้ครับไปบอลของทางสี่แควมาที่สงกรานต์สงกรานต์กาลีสอดแล้วเปลี่ยนทาง แม่ลูกนี้นี่บางเกินไปครับออกหลังไป
จังหวะยิงไกลของสงกรานต์กะลีซอครับบดไปครับเนี่ยครับบดไปนิดนึงครับ แล้วบอลมันค่อยๆไหลหลุดออกนอกกรอบไปครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับอุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม เอฟ ซี นำสโมสร สี่แควซิสี่แควนครสวรรค์ซิตี้ครับ
นรศักดิ์แทงเลยครับแล้วหลุดเลยครับมาที่มาหมัด เปิดมาบัดจงเลยครับโอ้เรียบร้อยครับโอ้ลูกนี้นี่สุดสวยเลยครับสามประตูต่อศูนย์ครับโดยทางมาหมัดกุริเยฟครับ
โอ้โหเป็นจังหวะ เปิดหยอดเข้ามาด้วยซ้ายแล้วข้ามหัว ข้ามหัวภูมินย้อยเข้าไปเลยครับแหม
ครับ แล้วมาที่โตชิโอ โตชิโอสับแทงออกมาให้มาหมัดไม่ผ่านแล้วบอกคุกิมามาหมัดปัดลูกนี้โอ้โหไม่ผ่านตัวสองซ้ำข้ามขาครับโอ้โหไม่ครับ เป็นวินิซีอุสครับก็ข้ามคานครับปัด เบิร์นมาให้กับธรรมสิทธิ์สวยมากอ่าครับโตชิโอโอกาสเพื่อที่จะลุ้นแฮตทริกโอ้โหไม่ผ่านทางด้านของ ดูฟรีคิกครับวันนี้แล้วหยอดแล้วฉลับลูกนี้โอ้โห แม่ลูกนี้นี่ไปฉลับโซโล่เดี่ยวเองครับเลือกมาครับทางซ้ายขยับมาครับมาที่อิซีอิซีเข้าซ้ายปั่นลูกนี้โอ้โหปั่นออกไปได้ครับโอ้ลูกนี้ครับ ก้องสกลศรีบุญเพ่ง วางทิ้งยาวไปทางซ้ายเลยครับ บอลน้ำหนักตัวนี้มองตั้งมาได้มาถึงอิเซอิกิกุชิละครับโอ้เอาครับไล่มาได้ครับตีไข่แต่เป็นหนึ่งประตูต่อสามครับ
เล็งอยู่นานนะพี่ซีครับแหมจังหวะนี้ได้สักทีฮะจังหวะกดด้วยขวาครับแล้วบอลเสียบเสาเข้าไปเลยครับนะตามตี
ครับดิวิดฮาร์ด น่าจะเป็น action สุดท้ายแล้วครับดิวิดฮาร์ดเปิดมาแล้วตวัดตามน้ำ
โอ้ย
แม่ลูกนี้นี่หนาเกินไปครับ
นี่ครับจังหวะจังหวะยิง ตวัดยิงจังหวะนี้แหมมีลุ้นครับแล้วหมดเวลาการแข่งขันครับ อุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม เอฟซี ครับบุกมาชนะ นครสวรรค์สี่แควซิตี้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับ